Pump and Dump นะฮะ Pump and Dump นี่จริงๆศัพท์โบราณมากเลยเนาะมาตั้งแต่สมัยตลาดหุ้นแล้วนะฮะคือการปั่นราคาขึ้นไปแล้วก็ dump ลงมานะครับเป็นลักษณะของการที่มีใครสักคนหนึ่งถืออาจจะถือหุ้นตัวนั้นหรือถือ Bitcoin หรือถือถือเหรียญส่วนใหญ่ Pump and Dump เนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับเหรียญที่ไม่ค่อยมี liquidity คือเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยมีผู้เล่นเยอะนักไม่ค่อยมีคนซื้อไม่ค่อยมีมูลค่ามากนักในเหรียญเหล่านี้จะมี whale อยู่นะฮะแล้ว whale เนี่ยบางทีเขาจะทำการเขาเรียกว่า Pump and Dump คือปั๊มราคาเหรียญเพื่อที่จะ dump ของที่เขามีลงไปนะครับวิธีการปั๊มราคาเหรียญก็คืออาจจะเป็นการจ้าง shill อย่างที่ว่านะจ้างคนมาปั่นราคามาพูดว่าเหรียญของเขาดีอย่างงู้นอย่างนี้มันจะตอบปัญหาต่างๆในโลกได้มันจะแก้หมดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้คนหายหิวโหยมันจะทำให้เกิดความเท่าเทียมทางเพศอะไรต่ออะไรก็ว่าไปจนในที่สุดมีคนหลงเชื่อเข้าไปซื้อเหรียญนั้นแล้วราคาเหรียญก็พุ่งขึ้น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 เมื่อถึงจุดหนึ่งคนที่เป็น whale ที่ถือเหรียญเอาไว้เดิมหรืออาจจะเป็นเจ้าของเหรียญเองที่เสกเหรียญไว้ให้กับตัวเองเนี่ยก็จะนำเหรียญที่เขามีมา dump นะฮะก็คือมาขายทิ้งในตลาดที่ราคาตลาดการขายนั้นเนี่ยจะทำให้คนที่เข้าไปลงทุนและผลักราคาเหรียญขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าโดน liquidate ก็คือพอร์ตระเบิดกันหมดทุกคนนะครับราคาเหรียญก็จะร่วงลงมาหาศูนย์ และก็อาจจะไม่กลับขึ้นมาอีกเลยเป็นลักษณะของกราฟที่พุ่งขึ้นไปสูงๆแล้วก็ร่วงลงมาเรียกว่าเป็นอาการ pump and dump บางทีก็อาจจะมีแบบ mini dump ก็มีก็คือปั๊มเล็กๆแล้ว dump เล็กๆปั๊มเล็กๆแล้ว dump เล็กๆเป็นรอบเล็กๆก็มีนะครับในยุคใหม่ตอนนี้เราก็จะมีศัพท์ใหม่ที่เรียกว่า rug pull ซึ่งก็อาจจะได้พบเจอกันในโลก DeFi เป็นความหมายคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะมีความความเขาเรียกความหมายในเชิงเทคนิคและวิธีทำที่แตกต่างกันนั่นเอง